สวัสดีค่ะทุกคนญาญ่านะ นี่ ญาญ่ามาอยู่ที่ครัวป้าบุญอีกแล้วค่ะ สาขาพัทยานะคะเนี่ย นี่ ทุกคนดูสิ สวยเนอะสวยเนอะ ปลาเต็มเลยอ่ะเนี่ย นี่ คือมาทีไรก็ติดใจอ่ะ เพราะว่าธรรมชาติก็สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนตามมานะตามมานะนี่นี่ แล้วสังเกตเข้ามาถึงปุ๊บจะเจอเลยค่ะ จะเจอเลยจะเจอเลยเห็นไหมจะเจอเลย หุ่นยนต์ค่ะ แล้วนี่ญาญ่าจะบอกว่าอะไรไหม ร้านนี้เขาทันสมัยมากนะเขามีสามารถที่จะ มาชาร์จแบตเตอรี่ได้นะคะ หน้าร้านเนี่ยมีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะคะรถไฟฟ้า ครั้งที่แล้วมายังไม่มีนะนี่ร้านนี้ทันสมัยมากทุกคนดูสิ จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูว่าเข้ามานี่ถ้าแบบอากาศร้อนๆน่ะไม่ร้อนเลยค่ะ เพราะเย็นน่ะ โซนนี้นะ เป็นโซนแบบ โซน สัตว์เลี้ยงค่ะ นี่มีทั้งไก่ มีทั้งม้าค่ะทุกคน แต่อยากให้ดูนี่ค่ะญาญ่าชอบมากเลย เขาได้แบบ feel แบบธรรมชาติร่มรื่นค่ะ แล้วเขาเอาพวกมาฉีด ละอองแล้วทำให้เย็นน่ะ <chuckles> ดูทุกคนดูดูดูตัวนี้สงสัยน้องออกมาเดินเล่น น้องออกมาเดินเล่นแน่ๆเลยเนี่ย ดูสิ นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคน เนอะสวยเนอะสวยเนอะ ดูสิ บรรยากาศดีไหมเนี่ย โอ้โฮน้องกระต่ายค่ะน้องกระต่าย โอ้นู่น นี่เห็นไหม อ๋อ นี่ สวัสดีครับ นี่ มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ นี่เห็นไหม สวยจังเลย สวยจังเลยค่ะครัวป้าบุญค่ะ สาขาที่พัทยา ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายทุกคนนะคะทุกคน